สี่เรื่องโคตรสำคัญสำหรับคนที่อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เอาองค์ประกอบของการสร้างแบรนด์ต่อไปเนี่ยไปเข้าสู่กระบวนการในการที่จะคิดแล้วก็ลงมือทำในการสร้างแบรนด์สิ่งองค์ประกอบนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถ้าท่านไม่มีเนี่ยจะทำให้เราเองเนี่ยเสียเวลานะครับในการสร้างแบรนด์และแบรนด์มันก็อาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับ อย่างแรกนะครับเราจะสร้างแบรนด์เนี่ยเราต้องมีการกำหนดแบรนด์ personality นะครับหรือตัวตนของแบรนด์นะครับเป็นตัวสะท้อนว่าแบรนด์ของเราเนี่ยจะออกมาให้ผู้บริโภคหรือกลุ่มลูกค้าของเราเห็นเนี่ยเห็นแล้วเกิดความโดดเด่นด้านไหนนะครับอะไรคือความเป็นบุคลิกภาพนะครับเป็น identity นะครับของแบรนด์ของเราเช่นนะครับโลโก้ สี ภาษา ภาพต่างๆนะครับเหล่านี้เป็นหนึ่งในองค์ประกอบเลยเดี๋ยวผมจะค่อยๆพาไปดูว่าจะออกแบบโลโก้น่าจะประมาณไหนดีสีน่าจะประมาณไหนเพื่อมันเหมาะกับประเภทของตัวธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกนะครับให้ท่านหนึ่งภาพนึกถึงภาพตัวท่านเองอะตัวเราตัวตัวท่านเองอะท่านมี personality หรือภาพลักษณ์ของท่านเป็นยังไงอ่านะครับแบรนด์มันก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องมีการกำหนดแบรนด์ personality ให้กับสินค้าและบริการของเราเพื่อให้คนเกิดการจดจำบุคลิกภาพของแบรนด์ของเรานะครับอย่างที่สองครับอ่าก็คือ brand attribute นะครับหรือคุณสมบัติคุณสมบัติที่ติดตัวกับแบรนด์นะคนเราเนี่ยนะตัวตัวตัวผมนะสมมติตัวผมนะตัวผมเป็นแบรนด์นะครับ จะอยู่แบบเปลือยผ้านะครับไม่ใส่เสื้อผ้าได้ไหมไม่ได้ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นผมเองผมเองก็ต้องมีการใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อสูงเสื้อสูทเสื้อนุ่งเสื้อยืดอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับตัว attribute คืออะไรนะครับคือสิ่งที่ลูกค้าจะเห็นอ่าสิ่งที่ลูกค้าจะเห็นคุณสมบัติเช่นนะครับเรื่องของตัวโลโก้บรรจุภัณฑ์สโลแกนนะครับสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆพนักงานรูปทรงหน้าตานะครับชื่อเสียงนะครับซึ่งเหล่านี้เป็น attribute นะครับสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องถ่ายทอดออกไปแล้วก็ต้องมีการออกแบบให้มันแมทกับประเภทธุรกิจประเภทของตัวสินค้าของเราเพื่อจะสื่อไปให้ลูกค้าได้เห็นว่าโอ้ยเห็นภาพนี้แล้วเออใช่เลยเนาะเนาะเออ attribute มันเป็นอย่างนี้คุณสมบัติของแบรนด์แบรนด์นี้มันเป็นอย่างนี้นะครับคุณสมบัติของสินค้าตัวนี้มันเป็นอย่างนี้นั่นคืออย่างที่สองครับก็คือ brand attribute นะครับตัวต่อมาก็คือ brand benefit หรือคุณประโยชน์ คุณประโยชน์อะไรที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้าที่ลูกค้าจะได้รับจากสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเรานะครับคราวนี้พอพูดถึงคุณประโยชน์เนี่ยมันก็แบ่งเป็นสองส่วนเนาะก็คือลักษณะของ by function แล้วก็ลักษณะของที่เป็น by emotion by function ก็คือสมบัติลักษณะเช่นนะครับยกตัวอย่างอืมเป็นแผลนะครับก็ แก้ปัญหา by function ก็คือปิดทำให้แผลหายนะนะครับอ่าคราวนี้ปิดทำให้แผลหายสมมุติเป็นพลาสเตอร์นะปิดทำปิดปิดแผลเนี่ยทำให้แผลแผลมันปิดกัน by function นะครับ by emotion เป็นยังไงครับอ่ามันเป็นสีสมมุตินะตัวพลาสเตอร์ยานะเป็นสีธรรมดาทั่วไปนะครับเป็นกับเป็นสีส้มสีแดงสีแฟนซีสีสีลักษณะของที่เป็นหรือบางคนก็ทำเป็นลักษณะของที่เป็นสไตล์ดาราเกาหลีอ่าเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นของตัว emotion แล้ว โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการออกแบบว่าเฮ้ยสินค้าเราเนี่ยไปกระแทกลักษณะของฟังก์ชันเขายังไงแบรนด์เราเนี่ยแล้วก็ไปตอบนี้เรื่องของตัว emotion เขายังไงตรงนี้ต้องมีการออกแบบและต้องมีการพูดคุยและต้องมีการดีไซน์ให้มันชัดเจนนะครับและสุดท้ายก็คือ brand value คุณค่าครับที่แบรนด์ของเราเนี่ยจะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่จะกำหนดตัวทิศทางและกลยุทธ์ของแบรนด์นะครับซึ่งเจ้าของแบรนด์ต้องให้ความสำคัญตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่เริ่มในเรื่องของการสร้างแบรนด์ครับหากไม่กำหนดคุณค่าแบรนด์ ให้ชัดเจนนะครับอาจจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ย ไม่ไม่ได้อยู่ในกรอบมันมันมันดูไปในกรอบอื่นนะครับในแง่ของการทำงานของแบรนด์ value ครับช่วยเรื่องของการตัดสินใจทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นครับช่วยให้รู้ทิศทางการวางแผนในการนำเสนอสินค้าเปรียบเสมือนการที่เรามีคู่แข่งไอ้มีคู่มือนะครับในการทำงานแล้วก็เป็นการกำหนดคุณค่าของแบรนด์นะครับ ก็เหมือนเดิมครับกลับมาดูกลับมาดูตัวเราว่าเราเนี่ยมีคุณค่าอะไรกับผู้คน มีคุณค่าอะไรกับสังคมมีคุณค่าอะไรกับ เด็ก ผู้ใหญ่ ผู้หญิงคนชรานะครับนั่นคือลูกค้านะผมยกตัวอย่างนะเพราะตัวเราเองเนี่ยเรามีคุณค่าอะไรเหมือนกันครับแบรนด์แบรนด์เนี่ยมีคุณค่าอะไรให้กับสังคมผมยกตัวอย่างแบรนด์เราคุณค่าที่ส่งมอบคือ เราเนี่ยเป็นคนที่ทำสินค้าในเชิงของการอนุรักษ์นะครับ บี ซี จี เนาะนะครับเรื่องของตัว ไบโอ นะครับเพราะฉะนั้นสินค้าของเราทุกตัวเราจะไม่เกี่ยวข้องกับสารเคมีเลยเพราะฉะนั้น value ที่จะส่งมอบก็คือว่าเรื่องของตัวสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เรื่องของตัวป้องกันเรื่องของตัวสารเคมีนี่คือ value นะครับนี่คือ brand value นี่ผมยกตัวอย่างให้นะครับเพราะฉะนั้นครับท่านลองนะลองไปดูในแบรนด์ของท่านที่ท่านกำลังจะทำนะครับไอ้สี่องค์ประกอบที่ผมว่ามาเนี่ย เราได้ดีไซน์หรือยังเราได้คิดหรือยังถ้ายังไม่ได้คิดถ้ายังไม่ดีไซน์ต้องเริ่มมาเริ่มคิดเริ่มทำกันแล้วเออไม่ใช่ว่าจะมีแค่ตัวโลโก้โลโก้มีแค่สีมีแค่ชื่อไม่ใช่ไม่เพียงพอนะครับมันต้องคิดให้ลึกและคิดให้ไกลมากไปกว่านั้นนะครับเขาหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับลองนำแนวทางนี้ไปประยุกต์ใช้ในเรื่องการสร้างแบรนด์ของท่านนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้ด้วยนะครับเพื่อโอกาสในเรื่องของการทำธุรกิจและการลงทุนในตลาดที่เติบโตมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับกดติดตามด้วยนะครับ